ครับหลังจากประกอบหัวมินิสปริงเกอร์เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาต่อ ท่อเมนนะครับ1 นิ้วนะครับ ไปที่ ต้นมะนาวเลยครับนี่ ครับ คราวนี้พอดีว่าซื้อมาแล้วพอดีว่ามันเป็น มินิสปริงเกอร์1 เมตรนะครับ มันจะพุ่งเหมือนตัว พุ่งเหมือนตัววายอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยจะล้นขอบของ ซีเมนต์นะครับบ่อซีเมนต์ก็เลย จับคว่ำแล้ว cable tie คว้า นั่นเลยครับนี่ครับ นี่ เพราะว่าขั้นต่ำที่ไปซื้อในโกลบอลเฮาส์เนี่ยมันมีต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ50 เซนนะครับรัศมี ถึง1 เมตร นะผมคิดเห็นว่านี้นะครับ ก็ ปกติใช้ท่อเมน 16 มิลนะครับ ในคลิปหลายปีที่ผ่านมา ปีนี้เรา ลองเปลี่ยนท่อเมนเป็น1 นิ้ว นะครับ โอเค มาดูต้นที่2ครับ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเพราะว่า ถ้าท่านดินไม่ชุ่มเราถอนหญ้าไม่ได้ครับหน้าแล้งครับ นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะพุ่ง กระฉูดเลย อ๋อสายหลุดครับสายหลุด นะครับ ดูนะครับเข้ากล้องหรือเปล่าไม่รู้ นี่ อันนี้ก็คือต้นที่ตายนะครับต้นนี้ ต้นนี้คือต้นที่ตายนะครับมาทิ้งไว้อย่างนี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ จากมดดำนะครับมดดำเจาะโพรงเข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องวัวนะครับแล้วก็น้ำทำให้ท้องช้างนะครับก็คือ น้ำหนักนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ ขุดหลุมนะครับฝัง ท่อนไม้นะครับเพื่อพยุงน้ำหนักนะครับเหมือนกับตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้คือต้นเงาะนะครับ ก็ว่าจะต่อมินิสปริงเกอร์ ลดแบบยอดมันเลยครับเพื่อเกิดการแตกยอด ทำช้าครับจริงๆน่าจะทำตั้งแต่นู่นแหละครับพฤศจิกาธันวา แต่ตอนนี้ก็เพิ่งมีเวลานะครับ โอเค สำหรับมะนาวผมก็จะลงใหม่นะครับ ลงใหม่ปลูกใหม่ ตัวนี้ก็ตายไป2ต้นนะครับเกิดจากมดดำนะครับมดดำเจาะเข้าไปแล้วก็ไปทำเนี่ยครับเหมือนต้นนี้ แต่ต้นนี้ยังรอดนะครับไปแล้วครึ่งนึง นี่ครับ แล้วก็ผมก็ทำการล็อกโดยเจาะนะครับ สว่าน นะครับกระแทกเจาะปูนเข้าไปนะครับแล้วก็ นี่ครับ ยิงยาวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องของเงาะบ้างครับทำเสร็จแล้ว อันนี้มีโครงอยู่แล้วครับเป็นโครงปูนอยู่แล้วโครงท่อซีเมนต์อยู่แล้วครับ มันจะตัดหญ้าง่ายครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ